ตอนที่ 2 โลกในม่านหมอก เสียงสะท้อนสุดท้ายของโซ่เหล็กยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ลิลลี่สูดลมหายใจลึกก่อนจะผลักบานประตูสีเงินออกไป ฟึบ ทันทีที่ก้าวผ่าน แสงสีเงินพุ่งเข้าปกคลุมทั่วทั้งร่าง เธอรู้สึกเหมือนกำลังร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า ร่างเล็กของลิลลี่เหมือนกำลังร่วงหล่นอยู่ในความว่างเปล่า เธอพยายามกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงลมหนาวว่าพัดผ่านแก้มและแขนเล็กๆของเธอ จนกระทั่ง ฟึบ ลิลลี่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทำให้เธอแทบลืมหายใจ ตรงหน้าคือโลกที่เธอไม่เคยเห็นในหนังสือนิทานเล่มใดมาก่อน ท้องฟ้าสีม่วงเข้มปกคลุมไปด้วยกลุ่มหมอกขาวหนาทึบ ที่หมุนวนอยู่ตลอดเวลา คล้ายม่านผ้าที่มีชีวิต เกาะหินใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศทีละชิ้น เชื่อมต่อกันด้วยสะพานไม้เก่าๆ ที่โยกไหวตามแรงลม เบื้องล่างไม่มีพื้นดิน มีเพียงมหาสมุทรหมอกดำไร้ที่สิ้นสุด ที่ดูเหมือนพร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งหากพลาดตกลงไป ลิลลี่ก้าวขาไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง สะพานไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกครั้งที่เธอเหยียบ มันสั่นจนเธอรู้สึกเหมือนจะขาดในทันที หัวใจเธอเต้นแรงแต่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แบบที่ไม่มีหนังสือเล่มใดบรรยายได้ ที่นี่คือที่ไหนกันแน่ เธอพึมพำกับตัวเอง แล้วแล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นร้อยเสียงพันเสียงสอดประสานกัน คล้ายสายลมพูด เจ้ามาแล้ว เจ้าของความฝัน ลิลลี่หยุดก้าวทันที ดวงตาเบิกกว้าง เธอกวาดมองรอบๆ แต่ไม่เห็นใคร หมอกเบื้องหน้าค่อยๆแหวกออก เผยให้เห็นเงาร่างของเด็กชายคนหนึ่ง เขามีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ทั้งร่างเป็นสีดำโปร่งใส ดวงตาส่องประกายสีเงินอ่อนๆ เส้นผมพลิ้วไหวตามลม ทั้งที่ไม่มีลมพัดฝ่าน ราวกับเป็นเงาสะท้อนที่มีชีวิต เจ้าเป็นใครกันนะ ลิลลี่ถาม เสียงของเธอสั่นเครือ เด็กชายเงายิ้มบาง แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงของเขาไม่ได้เล็ดลอดออกมาจากปาก หากก้องขึ้นในจิตใจของลิลลี่เอง ข้าคือเงาของความฝันที่ถูกลืมเลือน